เงินแผ่นดินคือเงินของประชาชนทั้งชาติ มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการปกป้องรักษาเงินแผ่นดิน ให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดิน และต่อจากนี้ขอเชิญทุกท่านรับฟังรายการ รู้รักเงินแผ่นดินกับสตง
สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังคะต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการ รู้รักเงินแผ่นดินกับสตงทางสถานีวิทยุกระจายเสียง รัฐสภาค่ะนันประพัฒน์เฉลิมสินหิรัญวันนี้มาพร้อมกับคุณธนพัฒน์ปัญญาเฟื่องค่ะ สวัสดีค่ะ คุณธนพัฒน์คะ
สวัสดีครับคุณนันประภัสครับแล้วก็สวัสดีคุณผู้ฟังรายการรู้รักเงินแผ่นดินกับสตงทุกท่านด้วยนะครับ
วันนี้คุณธนพัฒน์นำเรื่องอะไรมาฝากกันคะเนี่ย
วันนี้นะครับเราจะนำเรื่องที่อาจจะเกี่ยวข้องกับในชีวิตประจำวันของทุกคนมาฝากกันนะครับทุกวันนี้ครับเราเจอหน้ากันเนี่ยเราก็จะทักกันว่าวันนี้ร้อนไหมวันนี้ฝนตกไหมถูกต้องไหมครับ
โอ้ใช่
ใช่คือสภาพภูมิอากาศของบ้านเราเนี่ยครับรวมถึงทั่วโลกเนี่ยก็ต้องยอมรับกันเลยนะครับว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงไปมากร้อนก็ร้อนมากขึ้นจากหนาวก็กลายเป็นร้อนที่สำคัญนะครับแต่ก่อนเนี่ยเราคงเคยได้ยินว่า <coughs> เราอ่ะมีภาวะโลกร้อนนะครับแต่ปัจจุบันเนี่ยไม่ใช่แล้วนะครับสหประชาชาติเนี่ยเขาออกมาบอกว่าพวกเราเนี่ยกำลังเข้าสู่ภาวะโลกเดือดก็คือยิ่งกว่าโลกร้อนเข้าไปอีกก็จะมีสาเหตุหลักๆมาจากกิจกรรมของมนุษย์เราเนี่ยแหละครับก็คือการปล่อยก๊าซเรือนกระจกที่เพิ่มขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกคนก็ควรจะตระหนักถึงการทำให้ภาวะพวกนี้มันลดลงช่วยกันแก้ไขใส่ใจในการดูแลสภาวะแวดล้อมทั้งระบบนะครับสำหรับการตรวจสอบของสตงเราก็จะมีการตรวจสอบเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับโรงงานอุตสาหกรรมขยะมูลฝอยหรือมลพิษจากการเผาป่าที่เราเคยฟังฟังกันไปแล้วนะครับแต่ในวันนี้เรื่องที่เราจะมาพูดกันเนี่ยเป็นการตรวจสอบการบริหารจัดการระบบรวบรวมและระบบบำบัดน้ำเสียขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับซึ่งระบบนี้ครับมีมูลค่างบประมาณในการดำเนินการเนี่ยมากกว่า ห้าพัน ล้านบาทเราจะมาดูกันว่าระบบบำบัดน้ำเสียที่เราพูดถึงเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับแล้วก็มีกฎหมายอะไรที่เกี่ยวข้องบ้างในการที่จะนำมาพิจารณานะครับแล้วข้อเสนอแนะของสตงที่ให้กับหน่วยรับตรวจเนี่ยมันเป็นอย่างไรนะครับโดยในวันนี้นะครับเราได้รับเกียรติจากคุณวิมลพุ่มใยนักวิชาการตรวจเงินแผ่นดินชำนาญการพิเศษสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินภูมิภาคที่สิบเอ็ดจะมาเป็นวิทยากรให้ความรู้กับเราในประเด็นวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัส สวัสดีค่ะ คุณณปภัสและคุณธนพัฒน์ค่ะ
ค่ะเรื่องของระบบบำบัดน้ำเสียถือว่าเป็นเรื่องสำคัญนะคะเพราะว่าถ้าไม่บำบัดเนี่ยน้ำก็จะเสียกันเต็มไปหมดแล้วก็โอกาสในการที่เราจะเอามาใช้เนี่ยก็ค่อนข้างจะยากเพราะฉะนั้นพอเรามีการรวบรวมแล้วก็ตรวจสอบเรื่องของระบบบำบัดน้ำเสียตรงนี้ค่ะต้องพูดถึงความสำคัญกันก่อนดีไหมคะว่ามันเป็นยังไงและทำไมถึงเลือกตรวจสอบโครงการนี้
โอ้ เราปฏิเสธไม่ได้นะคะว่าทรัพยากรน้ำที่สำคัญที่สุดในชีวิตประจำวันของเรา ตั้งแต่เรื่องของการอุปโภคบริโภค การเกษตรอุตสาหกรรม ซึ่งจากข้อมูลพบว่ามีแหล่งน้ำที่สำคัญนะคะ โดยเฉพาะแม่น้ำเจ้าพระยาตอนล่าง มีคุณภาพน้ำอยู่ในเกณฑ์เสื่อมโทรม โดยสาเหตุนะคะ มาจากการปล่อยน้ำเสียจากสามแหล่ง จากชุมชนอุตสาหกรรมและจากเกษตร ซึ่งน้ำต่างๆเหล่านี้ขาดการบำบัดก่อนที่จะปล่อยลงสู่ธรรมชาติ ที่ผ่านมาค่ะรัฐบาลได้จัดสรรงบประมาณในการก่อสร้างระบบรวบรวมและบำบัดน้ำเสียทั่วประเทศไปแล้วเนี่ยมากกว่า หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม แห่ง แต่สามารถรองรับการบำบัดน้ำเสียได้เพียงร้อยละยี่สิบเจ็ดเท่านั้นนะคะ ของปริมาณน้ำเสียที่เกิดขึ้นทั้งหมด ทั้งๆที่ประเทศพัฒนาแล้วเนี่ยเขาจะได้มากกว่าร้อยละเจ็ดสิบห้า เพราะฉะนั้นนะคะประเทศไทยเราทุกวันนี้ค่ะเราจึงต้องให้ความสำคัญกับระบบบำบัดน้ำเสีย ซึ่งปัจจุบันอยู่ภายใต้การบริหารจัดการขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น หรือเราเรียกสั้นๆว่าอปท ซึ่งระบบดังกล่าวจะใช้วิธีการรวบรวมน้ำเสียจากแหล่งบ้านเรือน แหล่งพาณิชย์อุตสาหกรรมหรือหน่วยงานต่างๆ แม้แต่หน่วยงานราชการของเราเนี่ยค่ะ เข้าสู่กระบวนการบำบัดเพื่อกำจัดมวลสารที่อยู่ในน้ำให้มีคุณภาพดีขึ้น ก่อนที่จะถูกระบายลงสู่แหล่งน้ำธรรมชาติ แล้วบางส่วนสามารถนำกลับมาใช้ได้ ประกอบกับแผนแม่บทของการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำ ยี่สิบ ปีอะค่ะ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึง พศ สองพันห้าร้อยแปดสิบ ด้านที่สี่ การจัดการคุณภาพน้ำและอนุรักษ์ทรัพยากรน้ำในการขับเคลื่อนได้กำหนดตัวชี้วัดไว้ว่าเราจะต้องมีการป้องกันและลดน้ำเสียที่ต้นทาง รวมถึงต้องมีการเพิ่มประสิทธิภาพในการบำบัดและควบคุมการระบายน้ำเสียออกสู่สิ่งแวดล้อม ดังนั้นประเทศไทยอะค่ะจำเป็นที่จะต้องมีการก่อสร้างระบบบำบัดเพิ่มมากขึ้น ซึ่งสอดคล้องกับอะไรบ้าง สอดคล้องกับเป้าหมายของการพัฒนาขององค์การสหประชาชาติ ด้านที่หกค่ะ การจัดการน้ำและสุขาภิบาลที่กำหนดไว้ว่าคุณภาพน้ำจากแหล่งผิวดิน และคุณภาพน้ำจากทะเลจะต้องมีสัดส่วนที่ดีขึ้น รวมทั้งต้องลดน้ำเสียที่ไม่ผ่านการบำบัดเนี่ยให้ลดลงน้อยกว่าร้อยละห้าสิบ สำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินนะคะ จึงได้เห็นความสำคัญ จึงมีการตรวจสอบเพื่อให้ทราบถึงการดำเนินงาน การบริหารจัดการระบบรวบรวมและบำบัดน้ำเสียของอปทค่ะ ว่าเกิดผลสัมฤทธิ์มีประสิทธิภาพ มีความคุ้มค่าในการใช้จ่ายงบประมาณหรือไม่ ตลอดจนวิเคราะห์ถึงปัญหาอุปสรรคและข้อจำกัดในการดำเนินงาน และให้ข้อเสนอแนะในการปรับปรุงแก้ไข ทั้งนี้เพื่อให้เกิดผลสัมฤทธิ์ยิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะ โดยขอบเขตการตรวจสอบของเราแบ่งเป็นสองส่วนค่ะ ส่วนแรกก็จะเป็นการตรวจการบริหารจัดการระบบรวบรวมและบำบัดน้ำเสียของอปทในเขตพื้นที่ภาคเหนือและภาคกลางจำนวน สิบห้า จังหวัดทั้งหมดทั้งสิ้น ยี่สิบสี่ แห่งนะคะ งบประมาณการก่อสร้างมากกว่า ห้าพันสี่ร้อย กว่าล้านบาท และตรวจสอบการเตรียมความพร้อมในการก่อสร้างระบบรวบรวมและบำบัดน้ำเสียอีกจำนวน ยี่สิบห้า แห่ง ซึ่งอยู่ในกลุ่มเป้าหมายในการก่อสร้างระบบบำบัด พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึง พศ สองพันห้าร้อยแปดสิบ ตามแผนบริหารจัดการคุณภาพน้ำในพื้นที่ ยี่สิบสอง ลุ่มน้ำค่ะ
เรื่องเกี่ยวกับน้ำเสียเนี่ยนะครับ การบำบัดการทำให้มันดีขึ้นก่อนปล่อยลงสู่แหล่งน้ำเนี่ย มันก็อาจจะต้องมีกฎหมายที่เกี่ยวข้องที่จะนำมาพิจารณานะครับสำหรับกรณีศึกษาเรื่องนี้ครับ มันมีกฎหมายอะไรที่ใช้เป็นหลักๆที่สำคัญในการตรวจสอบบ้างครับ
กฎหมายที่เรานำมาเกณฑ์ในการตรวจสอบในการดูประสิทธิภาพและวัดผลสัมฤทธิ์นะคะจะแบ่งออกเป็นสี่ส่วนด้วยกันเลยส่วนแรกก็คืออำนาจและหน้าที่ของอปทที่กำหนดไว้ในพระราชบัญญัติเทศบาลพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบหกและมาตราสิบหกแห่งพระราชบัญญัติกำหนดแผนและขั้นตอนการกระจายอำนาจให้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสองกำหนดไว้ว่าเทศบาลเมืองพัทยาและองค์กรบริหารส่วนตำบลนะคะมีอำนาจและหน้าที่ในการจัดระบบการบริหารจัดการต่างๆเพื่อประโยชน์ของประชาชนในท้องถิ่นของตนเองวงเล็บสิบแปดโดยเฉพาะการกำจัดมูลฝอยสิ่งปฏิกูลและน้ำเสียส่วนที่สองค่ะพระราชบัญญัติส่งเสริมและรักษาคุณภาพสิ่งแวดล้อมแห่งชาติพศสองพันห้าร้อยสามสิบห้ามาตราเจ็ดสิบหกสรุปได้ว่าน้ำเสียที่ผ่านการบำบัดจะต้องมีคุณสมบัติตามมาตรฐานควบคุมมลพิษกำหนดมาตราเก้าสิบสามสรุปได้ว่าให้เจ้าพนักงานท้องถิ่นหรือเจ้าพนักงานเจ้าหน้าที่ของส่วนราชการที่จัดให้มีระบบบำบัดน้ำเสียรวมมีอำนาจหน้าที่จัดเก็บค่าบริการส่วนที่สามค่ะหนังสือกระทรวงมหาดไทยเรื่องการบริหารจัดการระบบบำบัดน้ำเสียชุมชนขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นตามแนวประชารัฐและส่วนสุดท้ายคือแนวทางและมาตรการการจัดการน้ำเสียชุมชนในระดับท้องถิ่นของกรมควบคุมมลพิษกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมและคู่มือมาตรฐานการบำบัดน้ำเสียของกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นซึ่งได้กำหนดขั้นตอนการบริหารจัดการน้ำเสียที่เหมาะสมกำหนดการเฝ้าระวังติดตามตรวจสอบคุณภาพน้ำและกำหนดการมีส่วนร่วมของประชาชนในการบำบัดน้ำเสียค่ะ
ครับ ได้ทราบมาว่านะครับสำหรับกรณีศึกษาเรื่องนี้ครับเรามีข้อตรวจพบมากเลยนะครับประมาณสี่ข้อตรวจพบเนี่ยเอออยากจะทราบว่าข้อตรวจพบที่สำคัญสำคัญมีอะไรบ้างครับ
อืม จากการตรวจสอบเราสามารถสรุปข้อตรวจพบได้สี่ประเด็นหลักๆนะคะโดยย่อๆเลยค่ะที่เป็นไฮไลท์ของเราเลยคือข้อตรวจพบที่หนึ่งเราพบว่าการบริหารจัดการระบบรวบรวมและบำบัดน้ำเสียของอปทส่วนใหญ่ยังไม่เกิดผลสัมฤทธิ์กล่าวคือระบบรวบรวมและบำบัดน้ำเสียของอปทจำนวนสิบเอ็ดแห่งนะคะคิดเป็นร้อยละสี่สิบห้าของอปทที่เราตรวจสอบทั้งหมดเนี่ยงบประมาณการก่อสร้างทั้งสิ้นเนี่ย หนึ่งพันสามร้อย ล้านบาทไม่มีการใช้ประโยชน์ให้เป็นไปตามที่กำหนดไว้โดยมีการหยุดเดินระบบหรือเดินระบบไม่ต่อเนื่องโดยมีสาเหตุสำคัญเลยค่ะคือเครื่องสูบน้ำของระบบชำรุดทั้งหมดมีปริมาณน้ำเสียไหลเข้าสู่ระบบน้อยจนเกินไปจนไม่สามารถที่จะเดินระบบได้บ่อบำบัดมีสภาพชำรุดจนไม่สามารถบำบัดน้ำเสียได้อย่างมีประสิทธิภาพปัญหาเรื่องระบบไฟฟ้า ซึ่งการหยุดเดินระบบดังกล่าวค่ะทำให้เราเสียโอกาสในการบำบัดน้ำเสียชุมชนมากกว่าวันละ ห้าหมื่น ลูกบาศก์เมตรนะคะและนอกจากนี้เราพบว่าไอ้ส่วนที่มีการเดินระบบอย่างต่อเนื่องมีปริมาณน้ำเสียเข้าสู่ระบบเนี่ยน้อยมากส่วนใหญ่แล้วอยู่ที่ร้อยละห้าสิบของความสามารถเท่านั้นบางแห่งอะค่ะมีน้ำไหลเข้าระบบเพียงแค่ร้อยละเจ็ดเท่านั้นและยังพบอีกว่าท่อรวบรวมอะค่ะของระบบรวบรวมน้ำเสียต่างๆเนี่ยของอปททั้งหมด ยี่สิบสอง แห่งอะยังไม่สามารถบริการให้ครอบคลุมพื้นที่รับผิดชอบได้โดยภาพรวมค่ะสามารถให้บริการได้เพียงหนึ่งร้อยสี่สิบสามตารางกิโลเมตรคิดเป็นร้อยละยี่สิบสองของพื้นที่ทั้งหมดเท่านั้นโดยบางแห่งค่ะมีพื้นที่ครอบคลุมเพียงแค่ร้อยละสิบเจ็ดเท่านั้นซึ่งทั้งที่มีการเปิดเดินระบบมามากกว่า ยี่สิบ ปีแล้วแล้วก็พบอีกว่าเครื่องจักรและอุปกรณ์ในระบบรวบรวมและบำบัดน้ำเสียค่ะของอปทเกือบทั้งหมดนะคะจำนวน สิบแปด แห่งไม่มีการใช้ประโยชน์และบางส่วนชำรุดไม่สามารถใช้ประโยชน์ได้บางครั้งเราไปตรวจดูเราคิดว่าเป็นเครื่องมือที่สำคัญมากๆเช่นเครื่องสูบน้ำเครื่องวัดปริมาณน้ำเข้าเครื่องเติมอากาศเครื่องจ่ายและกวนคลอรีนเครื่องตักขยะเครื่องฆ่าเชื้อโรคด้วยแสง ยู วี เครื่องรีดตะกอนรวมถึงห้องปฏิบัติการทางวิทยาศาสตร์ในการตรวจสอบคุณภาพน้ำนอกจากนี้นะคะสภาพบ่อบำบัดบางแห่งยังขาดการดูแลโดยพบรอยแตกร้าวบริเวณขอบบ่อรวมทั้งมีวัชพืชขึ้นอยู่ภายในบ่อซึ่งส่งผลต่อประสิทธิภาพมากๆและที่สำคัญที่สุดนะคะเราพบว่าน้ำที่ผ่านการบำบัดแล้วอ่ะมีคุณภาพไม่เป็นไปตามเกณฑ์มาตรฐานโดยมีเกณฑ์ต่างๆค่ะสูงกว่าที่มาตรฐานกำหนดไว้เช่นค่า บี โอ ดี ค่าไนโตรเจนค่าฟอสฟอรัสดังนั้นน้ำที่ผ่านการบำบัดที่ไม่ผ่านเกณฑ์เมื่อถูกระบายลงสู่แหล่งน้ำธรรมชาติอาจก่อให้เกิดปัญหาน้ำเน่าเสียได้แล้วก็ยังพบอีกว่าบางแห่งเมื่อมีน้ำผ่านการบำบัดแล้วกลับไม่สามารถลดความสกปรกของสิ่งต่างๆที่มาจากน้ำเสียได้ก็หมายความว่ายังไงหมายความว่าน้ำที่ไม่ผ่านการบำบัดน่ะมันมีคุณภาพดีกว่าน้ำที่ผ่านการบำบัดแล้วอีกนะคะอันนี้คือข้อตรวจพบที่หนึ่งนะคะนอกจากนี้เราก็มาดูเรื่องของการจัดเก็บค่าบริการนะคะเราก็พบว่าอปททั้งหมดนะคะไม่สามารถจัดเก็บค่าธรรมเนียมหรือค่าบริการบำบัดน้ำเสียได้ตามหลักผู้ก่อมลพิษเป็นผู้จ่ายโดยยังพบว่าไม่มีการประชาสัมพันธ์ให้ผู้ที่เกี่ยวข้องรับทราบถึงผลกระทบของน้ำเสียความสำคัญของระบบบำบัดน้ำเสียรวมถึงประโยชน์ที่จะได้จากการจ่ายค่าบริการต่างๆนอกจากนี้ค่ะยังพบว่าไม่มีการสอบถามถึงความเห็นความเต็มใจอัตราที่เหมาะสมในการจ่ายค่าบำบัด เพราะงั้นจากการที่เราตรวจสอบแล้วอะพบว่ามีอบตเพียงแค่หนึ่งแห่งเท่านั้นที่มีการจัดเก็บค่าบำบัดน้ำเสียแต่ค่าบริการที่จัดเก็บได้คิดเป็นเพียงร้อยละห้าสิบของค่าใช้จ่ายทั้งหมดเท่านั้นซึ่งค่าใช้จ่ายของระบบบำบัดน้ำเสียมีอะไรบ้างใหญ่ๆเลยค่ะเป็นค่าไฟฟ้า รองมาก็ค่าบุคลากร ค่าซ่อมแซม ค่าบำรุง ค่าสารเคมี ค่าตรวจวิเคราะห์คุณภาพน้ำ ซึ่งแต่ละปีอะค่ะ อปทบางแห่งมีค่าใช้จ่ายสูงถึงปีละมากกว่า สิบแปด ล้านบาท อันนี้ก็เป็นข้อตรวจพบที่สองนะคะ ส่วนข้อตรวจพบที่สามอะค่ะ แล้วก็พบว่าอปทส่วนใหญ่ยังไม่สามารถดำเนินการส่งเสริมและสนับสนุนการบริหารจัดการน้ำเสียได้อย่างครบถ้วน โดยยังไม่มีการรณรงค์ให้ความรู้ความเข้าใจให้กับประชาชนหรือสถานการณ์ในพื้นที่ได้สำหรับการลดปริมาณน้ำเสีย รวมถึงยังไม่มีการติดตั้งถังดักไขมันหรือเชื่อมท่อระบายเข้าสู่ระบบรวบรวมได้อย่างครบถ้วน ยังไม่มีการสร้างเครือข่ายในการเฝ้าระวังคุณภาพน้ำ รวมทั้งยังไม่มีการจัดทำหรือรวบรวมการจัดทำฐานข้อมูลการจัดการน้ำสำหรับให้ผู้บริหารหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกำหนดนโยบายหรือแผนการบริหารจัดการน้ำเสียได้อย่างมีประสิทธิภาพ และข้อตรวจพบสุดท้ายค่ะ ก็จะพบว่าอปทที่เราตรวจสอบทั้งหมด ยี่สิบห้า แห่ง ซึ่งอยู่ในพื้นที่เป้าหมายของการก่อสร้างระบบบำบัดน้ำเสีย ภายใต้แผนแม่บทการบริหารจัดการน้ำ ยี่สิบ ปี เราพบว่ายังขาดการเตรียมความพร้อมในการก่อสร้างค่ะ โดยส่วนใหญ่ไม่ทราบว่าพื้นที่ของตัวเองอ่ะเป็นพื้นที่เป้าหมายที่จะใช้ในการก่อสร้าง ทั้งๆที่ว่าอยู่ในกลุ่มเป้าหมายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ด้วยซ้ำไป นอกจากนี้ยังให้ข้อมูลว่าในพื้นที่ของตัวเองปัจจุบันประสบปัญหาน้ำเน่าเสียเนื่องจากการขยายตัวของเศรษฐกิจ และบางส่วนนะคะได้รับการร้องเรียนจากประชาชนในพื้นที่ว่ามีการปล่อยน้ำเสียจากแหล่งชุมชนหรือร้านค้าตลาด และทั้งหมดยังให้ข้อมูลกันว่าหากมีการก่อสร้างจริงหน่วยงานของตัวเองยังขาดบุคลากรที่มีความรู้ความเข้าใจในการจัดทำเอกสารเพื่อขอรับการจัดสรรงบประมาณ เช่นยังไม่มีความรู้เรื่องการจัดทำรายงานการศึกษาวิเคราะห์ การสำรวจการออกแบบระบบที่เหมาะสม รวมถึงแผนการจัดการโครงการภายหลังการก่อสร้างแล้วเสร็จ ทั้งหมดเป็นภาพรวมของข้อตรวจพบอะค่ะ
ค่ะ แล้วประเด็นสาเหตุจากทั้ง สี่ ข้อตรวจพบนะคะ เอ่อ โดยภาพรวมเนี่ยส่วนใหญ่จะมาจากอะไรอะคะ
อืม ภาพรวมๆเลยนะคะ ก็คือพบว่าผู้บริหารของอปทยังไม่ให้ความสำคัญเท่าที่ควรนะคะ ในเรื่องของการจัดการน้ำเสีย แล้วสองเลยก็คือการขาดแคลนงบประมาณในการซ่อมแซมบำรุงรักษาเครื่องจักรและอุปกรณ์ รวมถึงส่วนที่ต้องนำไปก่อสร้างหรือขยายแนวท่อให้ครอบคลุมพื้นที่บริการ ไม่มีการกำหนดแผนบริหารจัดการระบบรวบรวมและบำบัดน้ำเสียเพื่อให้สามารถเดินระบบได้อย่างต่อเนื่องและมีประสิทธิภาพ และเจ้าหน้าที่ของอปทค่ะ ยังขาดทักษะและความรู้ด้านเทคนิคในการดำเนินงานเกี่ยวกับระบบบำบัดน้ำเสียและการตรวจสอบคุณภาพน้ำ รวมถึงไม่มีความรู้ความเข้าใจในการขอรับการจัดสรรงบประมาณจากแหล่งอื่น นอกจากนี้ค่ะเรายังพบว่ายังขาดการประชาสัมพันธ์ให้ความรู้ความเข้าใจแก่ชุมชนเรื่องระบบรวบรวมและบำบัดน้ำเสีย รวมถึงยังไม่มีการประชาสัมพันธ์นะคะให้กับอปทในพื้นที่เป้าหมายได้รับทราบถึงแผนการก่อสร้างเพื่อเตรียมความพร้อมในด้านต่างให้ครบถ้วน นอกจากนี้ที่สำคัญเลยค่ะยังขาดการสร้างการมีส่วนร่วมของประชาชนในพื้นที่ทั้งจากภาครัฐเอกชนและประชาชนต่างๆให้เข้ามามีส่วนร่วมในการจัดการน้ำเสียและท้ายที่สุดนะคะ ยังไม่มีความชัดเจนในด้านการบังคับใช้กฎหมาย โดยเฉพาะกฎหมายด้านการจัดเก็บค่าธรรมเนียมบำบัดน้ำเสีย ซึ่งควรเป็นนโยบายที่ชัดเจนจากภาครัฐ เพื่อให้อบทถือปฏิบัติตามหลักผู้ก่อมลพิษเป็นผู้จ่ายได้อะค่ะ
ครับ จากข้อตรวจพบอะครับ ทั้ง สี่ ประเด็นนะครับ แล้วก็สาเหตุเนี่ย มันส่งผลกระทบยังไงบ้างครับ
อันแรกเลยนะคะเราก็บอกว่าสิ่งปลูกสร้างค่ะหรือครุภัณฑ์ของระบบรวบรวมและบำบัดน้ำเสียของอบทมีการใช้ประโยชน์ไม่คุ้มค่าแน่ แล้วก็ส่งผลทำให้มีปริมาณน้ำเสียที่ไม่ผ่านการบำบัดนะคะไหลลงสู่แหล่งน้ำธรรมชาติก่อให้เกิดปัญหามลพิษทางน้ำและยิ่งกว่านั้นอาจจะก่อให้เกิดปัญหาสาธารณสุขอื่นๆด้วยปัญหาคือแพร่กระจายของแหล่งเชื้อโรคและการที่เราไม่มีการจัดเก็บค่าบำบัดน้ำเสียทำให้เกิดการขาดแคลนงบประมาณในการเดินระบบได้อย่างต่อเนื่องรวมทั้งต้องนำงบประมาณจากส่วนอื่นมาใช้จ่ายด้วยค่ะนอกจากนี้ยังไม่สามารถสร้างจิตสำนึกของประชาชนนะคะและเจ้าของแหล่งกำเนิดมลพิษในการลดปริมาณการใช้น้ำได้สำหรับอบทที่ขาดการเตรียมความพร้อมอาจทำให้เสียโอกาสในการได้รับการจัดสรรงบประมาณในการก่อสร้างระบบบำบัดเพื่อแก้ไขปัญหาน้ำเสียในชุมชนและท้ายที่สุดนะคะประเทศไทยไม่สามารถบรรลุเป้าหมายในการพัฒนาอย่างยั่งยืนรวมทั้งไม่สามารถบรรลุเป้าหมายในการบริหารจัดการน้ำ ยี่สิบ ปีได้ค่ะ
ครับ ทั้งข้อตรวจพบทั้งสาเหตุแล้วก็ผลกระทบที่กล่าวมาทั้งหมดแล้วนะครับ สุดท้ายแล้วเราได้ให้คำแนะนำอย่างไรกับหน่วยรับตรวจบ้างครับ
ก็จากการที่เราตรวจสอบการบริหารจัดการระบบรวบรวมและบำบัดน้ำเสียของอบททั้งหมด ยี่สิบสี่ แห่งนะคะ ทางสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินภูมิภาคได้แจ้งผลการตรวจสอบและข้อเสนอให้หน่วยรับตรวจทุกแห่งที่ดำเนินการแล้วและเพื่อให้การบริหารจัดการระบบรวบรวมนะคะและบำบัดน้ำเสียมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นและเกิดประโยชน์สูงสุดในรายงานภาพรวมฉบับนี้ค่ะทางสตงได้มีข้อเสนอให้หน่วยกำกับดูแลพิจารณาดำเนินการดังนี้เลยค่ะอันดับแรกให้มีการประเมินผลการดำเนินงานระบบรวบรวมและบำบัดน้ำเสียทั้งประเทศที่ได้มีการก่อสร้างไปแล้วเพื่อศึกษาถึงความคุ้มค่าและแก้ไขปัญหาให้อบทสามารถดูแลบำรุงรักษาให้สามารถเดินระบบได้อย่างมีประสิทธิภาพและมีคุณภาพน้ำทิ้งเป็นไปตามเกณฑ์มาตรฐานสำหรับอบทค่ะที่ยังไม่มีระบบรวบรวมนะคะเห็นควรสนับสนุนงบประมาณสำหรับการศึกษาความเหมาะสมและการออกแบบระบบบำบัดน้ำเสียโดยเลือกใช้เทคโนโลยีบำบัดน้ำเสียที่เหมาะสมกับพื้นที่และลักษณะของน้ำเสียรวมถึงแจ้งอบทค่ะที่มีระบบบำบัดน้ำเสียอยู่แล้วแต่มีปริมาณน้ำเสียเข้าสู่ระบบน้อยมากเมื่อเทียบความสามารถหรือมีพื้นที่ให้บริการไม่ครอบคลุมให้วางแผนก่อสร้างหรือขยายแนวท่อรวบรวมอย่างน้อยให้ครอบคลุมพื้นที่ชุมชนกรณีอบทที่มีระบบบำบัดอยู่แต่ไม่สามารถบริหารจัดการได้เนื่องจากการขาดงบประมาณขาดบุคลากรหรือไม่มีความเชี่ยวชาญในการบริหารจัดการให้ประสานกับองค์การจัดการน้ำเสียเพื่อขอคำปรึกษาทั้งนี้ค่ะองค์การจัดการน้ำเสียจะต้องให้ความสำคัญอย่างมากคือการนำน้ำเสียที่ผ่านการบำบัดแล้วกลับมาใช้ใหม่รวมทั้งส่งเสริมให้เป็นแหล่งเรียนรู้ของชุมชนนอกจากนี้ค่ะให้พิจารณาดำเนินการเกี่ยวกับการจัดระบบให้อบท มีการจัดเก็บค่าบริการน้ำเสียเพื่อให้มีรายได้มาใช้ในการดูแลบำรุงรักษาและขยายพื้นที่ให้บริการต่างๆให้ครบถ้วนทั้งนี้ค่ะอาจต้องพิจารณาถึงความสามารถที่จะจ่ายระดับรายได้และการกระจายรายได้ของกลุ่มผู้ใช้บริการในแต่ละพื้นที่ซึ่งจะเป็นการช่วยลดภาระงบประมาณของรัฐได้ทั้งนี้ให้มีการเอาฐานข้อมูลของกรมควบคุมมลพิษกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมมาใช้ประโยชน์ในการวางแผนหรือวางนโยบายในการจัดการน้ำเสียและท้ายที่สุดนะคะกำชับให้ผู้บริหารนะคะให้ความสำคัญกับการบริหารจัดการน้ำเสียตามแนวประชารัฐโดยมุ่งเน้นการลดปริมาณความสกปรกณ ณแหล่งกำเนิดและให้ดำเนินการในฐานะเจ้าพนักงานท้องถิ่นนะคะในการควบคุมกำกับดูแลและติดตามให้เจ้าหน้าที่และเจ้าของแหล่งกำเนิดพิษดำเนินการตามกฎหมายที่เกี่ยวข้องอย่างครบถ้วนรวมถึงจัดให้มีแผนบริหารจัดการระบบรวบรวมและบำบัดน้ำเสียเช่นแผนงบประมาณการเดินระบบและการบำรุงรักษาแผนการติดตามและประเมินผลการดำเนินงานรวมถึงจัดให้มีการจัดทำฐานข้อมูลการบริหารจัดการเช่นอะไรบ้างข้อมูลแหล่งกำเนิดมลพิษข้อมูลปริมาณการระบายน้ำพิษจากแหล่งกำเนิดจากบ้านเรือนที่มีการต่อท่อน้ำทิ้งและประสิทธิภาพของระบบที่ผ่านมาทั้งนี้ค่ะเพื่อประโยชน์ในการวางแผนบริหารจัดการและกำหนดมาตรการหรือแผนงานที่เกี่ยวข้องกับการจัดการน้ำเสียต่อไปทั้งหมดเป็นข้อเสนอแนะที่เราได้แจ้งหน่วยรับตรวจที่เราดำเนินการค่ะ
ค่ะ สุดท้ายนี้มีอะไรอยากฝากไว้ทิ้งท้ายไหมคะ เกี่ยวกับเรื่องราวของหน่วยรับตรวจหรือว่าประชาชนเกี่ยวกับเรื่องบำบัดน้ำเสียค่ะ
ก็อันแรกเลยนะคะหน่วยรับตรวจของเราอะถ้าปัจจุบันเรายังไม่ให้ความสำคัญในการจัดการน้ำเสียและการบริหารจัดการระบบรวบรวมต่างๆให้เกิดผลสัมฤทธิ์และมีประสิทธิภาพและหากเกิดน้ำเน่าเสียในพื้นที่ขึ้นมาจะต้องทำให้หน่วยงานเราอะค่ะจำเป็นต้องใช้งบประมาณในการแก้ไขปัญหาทางด้านสิ่งแวดล้อมทางน้ำและปัญหาสาธารณสุขอื่นๆตามมาดังนั้นนะคะง่ายที่สุดเร็วที่สุดและใช้งบประมาณน้อยที่สุดอะคือการส่งเสริมให้ทุกภาคส่วนมีความเข้าใจรู้คุณค่าและความสำคัญในการจัดการคุณภาพน้ำก่อนระบายออกสู่ลำคลองการกำจัดวัชพืชและขยะมูลฝอยในแหล่งน้ำรวมถึงการสร้างเครือข่ายเฝ้าระวังน้ำเสียโดยร่วมกับประชาชนและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องสำหรับประชาชนนะคะอยากฝากว่าถ้าเราไม่ช่วยกันในการลดปริมาณน้ำเสียและร่วมกันเป็นเครือข่ายการเฝ้าระวังหากเกิดปัญหาน้ำเน่าเสียขึ้นมาจะส่งผลโดยตรงต่อตัวเราเองทั้งโรคภัยสภาพแวดล้อมทางน้ำที่ส่งกลิ่นเหม็นบางครั้งน้ำในแม่น้ำลำคลองจนอาจจะไม่สามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้รัฐจะต้องนำงบประมาณที่มีอยู่จำกัดมาใช้ในการแก้ไขปัญหาแทนที่จะนำงบประมาณดังกล่าวไปพัฒนาด้านอื่นๆดังนั้นนะคะเราทุกคนควรเข้ามามีส่วนร่วมในการบริหารจัดการเพื่อไม่ให้เกิดปัญหาดังกล่าวขึ้นโดยใช้วิธีการเข้ามาเป็นคณะกรรมการการร่วมประชุมการรับรู้ข้อมูลข่าวสารและการติดตามผลการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐทั้งนี้ค่ะเพื่อร่วมกันดูแลรักษาเงินแผ่นดินทำให้การใช้จ่ายเงินงบประมาณเกิดประโยชน์สูงสุดแก่ประชาชนในท้องถิ่นทั้งทางด้านสุขภาพอนามัยที่ดีและสิ่งแวดล้อมที่ดีต่อไปค่ะ
ค่ะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวที่เราสรุปย่อๆมาให้ฟังนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วโครงการตรวจสอบระบบบำบัดน้ำเสียเนี่ยรายละเอียดจริงๆถ้ามานั่งคุยกันเนี่ยจะเยอะมากๆเลย แต่ว่าเราทำให้เห็นในภาพรวมแล้วก็เห็นว่าเออหัวใจสำคัญของการตรวจสอบนั้นคืออะไรยังไง
ครับ
และสิ่งที่สำคัญสำหรับหน่วยรับตรวจและก็ประชาชนควรจะตระหนักในเรื่องไหนบ้าง และนี่ค่ะเป็นตัวอย่างของการตรวจสอบต่างๆที่เราจะนำมาเสนอกันกับรู้รักเงินแผ่นดินกับสตงเป็นประจำทุกๆวันพฤหัสบดีนะคะ วันนี้ก็ต้องขอบคุณคุณวิมลพุ่มใหญ่นักวิชาการตรวจเงินแผ่นดินชำนาญการพิเศษสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินภูมิภาคที่สิบเอ็ดให้เกียรติมาพูดคุยกับเราในวันนี้
และในวันนี้ทางรายการก็มีสาระความรู้มาฝากคุณผู้ฟัง ซึ่งเป็นช่วงใหม่ของรายการ โดยจะเป็นการให้ความรู้เกี่ยวกับการตรวจเงินแผ่นดิน ในรูปแบบที่เข้าใจง่าย และได้ความรู้ไปพร้อมๆกัน ในช่วงของสตงขอบอก เชิญรับฟังได้เลยครับ
ระบบบำบัดน้ำเสีย สตง.จัดทำรายงานภาพรวมการตรวจสอบผลสัมฤทธิ์และประสิทธิภาพการดำเนินงาน การบริหารจัดการระบบรวบรวมและระบบบำบัดน้ำเสียขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในเขตพื้นที่ภาคเหนือและภาคกลางตอนบน จำนวน สิบห้า จังหวัดทั้งหมด ยี่สิบสี่ แห่ง รวมงบประมาณที่ใช้ในการก่อสร้างทั้งสิ้น ห้าพันสี่ร้อยหกสิบสามจุดเก้าสี่ ล้านบาท พบการบริหารจัดการระบบส่วนใหญ่ยังไม่บรรลุผลสัมฤทธิ์ โดยบางแห่งไม่มีการใช้ประโยชน์ หรือมีการใช้ประโยชน์ไม่เต็มประสิทธิภาพ นอกจากนี้ยังพบว่าระบบบำบัดน้ำเสียที่มีอยู่ ไม่สามารถให้บริการได้ครอบคลุมเขตพื้นที่รับผิดชอบได้ทั้งหมด รวมถึงปัญหาคุณภาพน้ำที่ผ่านการบำบัดไม่เป็นไปตามเกณฑ์มาตรฐานที่กำหนดเป็นต้น ทำให้เกิดปัญหามลพิษทางน้ำ ซึ่งอาจส่งผลกระทบต่อระบบนิเวศ และสุขอนามัยของประชาชนได้ สตง.จึงมีข้อเสนอแนะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง พิจารณาดำเนินการปรับปรุงแก้ไขต่อไป สตง.ขอบอกว่าการบริหารจัดการระบบบำบัดน้ำเสียให้บรรลุผลสัมฤทธิ์ช่วยลดปัญหามลพิษทางน้ำได้นะเจ้าค่ะ
สตง ขอบอก
และติดตามรับฟังรู้รักเงินแผ่นดินกับสตงได้เป็นประจำค่ะ ทุกๆวันพฤหัสบดีทางสถานีวิทยุกระจายเสียงรัฐสภานะคะ แล้วก็ช่องทางอีกช่องทางหนึ่งที่สามารถติดตามรับฟังได้ก็คือ on air ไปพร้อมกันก็คือช่องทางของทางสตงนะคะ มีช่องทางอะไรบ้างคะ
ครับคุณผู้ฟังสามารถติดตามรับฟังรายการรู้รักเงินแผ่นดินกับสตงนะครับได้ทาง YouTube Channel นะครับแล้วก็ Facebook Live นะครับได้ในวันและเวลาเดียวกันกับที่ออกอากาศทางวิทยุรัฐสภานะครับนอกจากนี้นะครับยังสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารต่างๆของสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินนะครับได้ทาง ดับเบิลยู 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 ดอท ออดิท ดอท จีโอ ดอท ทีเอช นอกจากนี้นะครับยังสามารถติดตาม ข้อมูลข่าวสารต่างๆ ผ่านทางสื่อสังคมออนไลน์นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube Instagram TikTok แล้วก็แอปพลิเคชัน X ด้วยนะครับ
ค่ะ และวันนี้เวลาหมดแล้วค่ะ รู้รักษ์เงินแผ่นดินกับสตงประจำวันนี้นะคะ วิทยากรของเราคุณวิมลพุ่มใย คุณธนภัทรปัญญาเฟื่อง และดิฉันนันประภัสเฉลิมสินหิรัน วันนี้เราขอลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ติดตามรับฟังรายการ รู้รักษ์เงินแผ่นดินกับสตงทุกวันพฤหัสบดีเป็นประจำทุกสัปดาห์